ดีจ้ามาเก็บเห็ดคลิปสองต่อได้พี่น้องพี่นะ บ่แม่นหม่องเก่าได้นี่เอาเห็ดขึ้นมาเก็บแล้วเริ่มยางมาเบิ่งหม่องนี้หลายคือกัน แต่ดอกงามๆเนาะยายสอน อืม หลายปะปีนี้หลายค่ะเห็ดดำ เอาหนีบ่บาดบ่ไหว กันมีโรงงานรับซื้อคือเขานี่ ข่อยขายแต่เห็ดเขาก็รวยแล้วมั้ง <laughs> อืมดอกใหญ่ๆอวบๆแต่ปีนี้เห็ดไหม เนาะดอกใหญ่ดอกอวบปีนี้ไหม ปีที่แล้วยังเป็นแบบดอกจะจอยอยู่ อืม หาเลือกเอาเลยพี่ หาเลือกเอา นี่แหละพี่น้อง หลายคักเห็ดพุ่นนะเป็นเสื้อล่าแล้วก็มี ปีนี่แหละป้าล้านดอกข่อย โอ้ยแตกใจดอก พี่น้อง หลายคักแน่ ข้าวเดี๋ยวสิเต็มถังละเห็ด สาวกาฬสินธุ์ได้ไปละสี่ถัง ให้พ่อใหญ่เอาขึ้นรถไปละ เอามาอีกสี่ถังพี่น้องเอ้ย อืมยังสีเอาไปหมดเลยนี่ คุณนะเห็นบ่ คุณนะ หมดหมดก็ติดไปน้ำเดี๋ยว ต้องไปเคลียร์ เบิ่งอันนี้พี่น้องเอ้ย <coughs> คุณนะขา ขาทุกโลกโอ้ย หลายซุ่มหมอง อืม หลายซุ่มหมอง เลือกเอาเลือกเอาอันใหญ่ๆ ข้าวเดี๋ยวสิเต็มอีกละสี่ถัง เออได้ถังหนึ่งแล้วนี่ สิเต็มอีกละเฮ็ดหลายๆ บ่ต้องเฮ็ดหยังดอกเฮานั่งเฮ็ดเฮ็ดอย่างเดียว หันยายนางมานี่ก็สิบ่ได้ซี่บอกเนาะ ป้าดเดี๋ยวไปเห็นสอหนึ่งงามงามเดี๋ยว เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งกัน งามซุหม่องแต่ว่าสอนี่งามคักเดี๋ยว นี่ งามแห้งหม่องนี่เดี๋ยว ต้นไม้ออกกัน นี่ เห็นบ่ เพิ่นน่ะ ตายตายตายเฮ็ดอีหยังก็มาโพดมาโพดอายุสมอง คันมีหม่องซื้อนี่คือสิบ่เหลือบ่คนก็สิเต็มป่าบ่ คันมีหม่องขายนี่ นี่ ช่อนี่งามแฮงพุ่นน่ะ นี่แหละพี่น้องเห็ดพุ่นน่ะ หลายคัก อืม อ๋อแต่อ่อนซ้อนสาวกาฬสินธุ์เก็บสุปีก็ยังอ่อนซ้อนอยู่พี่น้อง อืมปีนี้แฮงอ่อนซ้อนคักปีนี้หลายสู้เห็ดยังวะแต่ว่าเห็ดเผิงมันบ่หลายเด้ คันปีใดเห็ดพวกนี้หลายเห็ดเผิงสิบ่ค่อยหลายเด้ เออมันสิเป็นจังซี่ซุปีคันปีใดเห็ดอันนี้บ่ค่อยหลายปานใดเห็ดเผิงมันหลาย ปีนี้เห็นบ่ขนาดนี้แล้วเห็ดเผิงยังบ่คันค่อยออกเลยเห็นบ่ เพราะว่ามันเป็นจังซี่ซุปีข่อยเก็บเห็ดซุปีข่อยฮู้อยู่ว่าคันเห็ดพวกนี้หลายเห็ดเผิงสิบ่ค่อยปานใด เออ บ่พอหานาทีซ้ำไปนี่ขนาดเลือกเอานะ ขนาดบ่ได้เอาซุเม็ดซุอัน หาเลือกเอา อันใหญ่ๆอวบๆขาอวบๆจ้ะ พักผ่อนก่อนบ่เฮายายสอน แต่พี่น้องเบิ่งดอกเห็ดนี่ล่ะ มันเป็นตาหน่ายมันหลายคักแท้
โอ้ยฝุ่นอยู่ข้างหน้าเฮ้ยมึงคัก
หลายเออ หลายชั่วโมงยังว่าย่างก็บ่กล้าย่าง
เห็นว่าพี่น้องยืนงงอยู่ดงเห็ด
เอ <laughs> อย่างก็บ่กล้าย่างแล้วย่านเหยียบแล้ว
ยืนงงอยู่ดงเห็ดเลย
ทั้งหมอดทั้งแมดไปเฮ็ดเอาอยู่บ้าน บ่แม่นว่าได้หลายเห็ดเด้ได้หลายหมอด <laughs> ได้หมอดหลาย
มันนั่นฟังไงอยู่
อืมแต่ว่าเห็ดนี่เฮ็ดง่ายก็เห็ดเหลือง จับสั้นๆซื่อๆก็ออก
เดี๋ยวผู้ใดจะไปเฮ็ดกับเขาก็ต้องไปล้างอีกที่หนึ่ง
เห็ดอันนี้อันขี้ฝุ่นบ่ค่อยอยู่เด้บ่ค่อยหลายเด้ บ่มีขี้ฝุ่นเด้มีแต่หญ้านี่แหละ แตกโคบๆติ เห็ดแตกโคบๆ นี่ล่ะพี่น้องเบิ่ง เห็ดหลายแห้งปีนี้โอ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 ้เห็ดเหลืองก็หลายปีนี้ ว่าแม่นขอยได้เป็นร้อยกว่าโลพุ่นบ่เห็ดเหลืองปีนี้ เจ้าเห็นบ่ เออ <laughs> เลิกงานข่อยก็เข้า บ่แม่นดอกมันยายสอนมันขายได้ไง คันมันขายบ่ได้ถ้าขายบ่ได้เฮาก็ยังเก็บอยู่แม่นบ่ เอาเว้าอีหลีเด้อนี่ แต่อันนี้ข่อยออเดอร์มาตลอดไง วังหันว่าแม่นสิหมดออเดอร์แล้วว่าสิแม่นคนสิบ่ซื้อแล้ว เลยบ่ไปเก็บเลยสิบ่ไปเก็บซั่นเด้ เบิ่งนี่ล่ะพี่น้องเห็ดแหม หลายคักหลายแหน่ โอ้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  อืม คันเอาทุกดอกคือเขาเจ้านี่ติเต็มไปโดนแล้ว แต่นี่เลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆ นี่ ทุ่มจังสิมันเฒ่าแล้วนี่มันบานมันบานแล้วมันต่อไปมันแต่มันสิเฒ่าสิขึ้นล่าน่ะ เห็ดอันนี้ก็คือขึ้นล่าแล้วก็ แล้วก็อันนี้ไปเลยได้เห็ดทุ่มนี่ มันบ่คือเห็ดเหลือง เห็ดเหลืองมันยังเฒ่ามันยังเอ็นเปียยังไปอันนี้ คันเฒ่ามากก็ขึ้นล่าอย่างเดียว มาเอาถังน้ำข่อยไปอีก เอาพูละสามถังก็พอแล้วล่ะ โอ้ยเห็ดอันนี้เห็ดข้าวเดียวเท่านั้นเห็ดเห็ดไงจับสั้นๆซื่อๆก็ออกแล้วขี้ฝุ่นตัดตะขาอย่างเดียว ไม่ต้องไปเฮ็ดหยังมากเห็ดอันนี้จับสั้นขึ้นตัดขาปั๊บปัดปัดแล้วเลยเพราะว่าขี้ฝุ่นมันบ่ค้างมันบ่คือเห็ดเหลือง นี่จ้ะพี่น้อง คุณนะ เห็นบ่ เสียงลม ลมแต่เพราะว่าใบไม้มันเริ่มแห้งแล้วเริ่มเหลืองแล้ว ลมพัดใบไม้แต่บัดนี้ ต่อไปก็สิเหลือแต่กลางหั่นแหละ
อันนี้ท่านสิเดี๋ยวท่านสิเรา ที่จะให้คุณแม่ เอาถังมาส่งเนี่ย
มืออื่นมาอีกมืออื่นมาใหม่ เจ้าเบลไปกินให้มันเมามาเก็บเห็ดนี่มันได้ขายนั่น
อย่าไปกินหลังยังหน่อย
เอาอีหลีนแล้ว กินเหล้าเมาเขาก็เสียเงินถิ่มซื่อๆเก็บเห็ดเจ้าก็ยังได้ขายได้เงินใส่ โลละร้อยยี่สิบค่อยขาย เห็ดอันนี้มันบ่แพงคือเห็ดเหลือง
ฉันมาหาหักต้นไม้ไฟ
อีหยังล่ะ
นก หักต้นไม้ไฟไฟอะไร
นี่อวยมาทางหลังเจ้าน้ำ หลายโพดอวยไปทางใดก็พอ
ไปทางไหนก็พอหมดจังซี่นะ ก็เลยบ่ฮู้ ไปทางไห
หลายคักหลายแน่เนาะแต่สะอ่อนแห้งโอ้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  ซุปีก็บ่หลายปานนี้เด้เนาะยายสอน
แม่นปีที่แล้วเขายังย่างหากันเลย
อื อย่างหาเลยแต่ว่าปีแรกๆช่วงแรกๆที่ข่อยเก็บอยู่ผู้เดียวน่ะจังซี่แหละ
เออ
มันบ่ทันมีคนฮู้มีแต่ข่อยผู้เดียวไง
นั่งกัน
บัดนี้พอคนฮู้แล้วเขาเจ้าถอนรากถอนโคนแม่นบ่ล่ะ
เขาเก็บแต่โพดโพดอก
อืม
ดอกน้อยๆแม่แม่ก็มุนอุ้ยปุ้ย เขายังแหลมไว้เห็นบ่
เฮาเก็บยังเหลือเขาเจ้าเก็บบ่เหลือเลยแปลนเลยเขาเจ้าเก็บ ข่อยพอแล้วฟังนั่น ทางนี้ก็หลายอยู่
ใส่ใส่ ข้ามเอานี่ เสียงให้เปียกหมดเลย
คือกันนี่หัวเข่าเปียกหมดคือกัน
ไม่อยากให้ลูกค้ากันเถอะ ไม่ขึ้นเลย
เบิ่งพี่น้องหมู่เจ้า อย่าว่าข่อยเด้อ ข่อยโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ <laughs> ข่อยสะอ่อน ว่าเป็นหยังเด้ ที่โอ้ยเนาะนี่คือสะอ่อน
คือแบบมันบ่มีคำเอียงสิบรรยายมัน
อืม
โอ้ยหนอโอ้ยหนอ
มันหลายเกิน หลายเกินไปอีหลี คุณนะหมู่เจ้าเห็นบ่ ลำดำนี่แม่นเห็ดหมดเด้นี่สาวกาฬสินธุ์
มีหมื่นดอกก็บ่แม่น
ก็เลือกเอา
เป็นแสนๆเป็นล้านๆดอก
เป็นล้านดอกเอาเว้าซื่อซะ เป็นล้านดอก ให้พ่อใหญ่เอา
สองถุงเต็มถังเลยเด้อของหญิง
คุมาให้ อีกสี่หน่วยก็สิเต็มแล้ว <laughs> พ่อใหญ่ไปป่ายังบ่ทันได้ตัดป่าอยู่สิได้เอิ้นมารับแล้วบัดนี้
เต็มหมดเลย
อืม อยากมีรถ สิบล้อลงมาใส่เอาดิ
โอ้ปานนั้นเฮาขี่ไปขายสต็อกโฮล์มใช่ไหม
อืม หมู่เฮามันบ่มีอั่น โรงงานคันมีโรงงานนี่คนเต็มป่าเต็มเมืองล่ะ
โอ้แต่มีปานนั้น ครับ
เจ้ากับข่อยเจ้ากับข่อยบ่ได้มานั่งโอ้ยโอ้ยจังซี่ดอก เละหมดแล้วนี่พี่น้อง เบิ่งเห็ดเบิ่งเห็ด ทางย่างขึ้นไปกันหลาย ทางย่างสิสิย่างขึ้นไปนี่หลายคือกัน เอาบ่หวาดบ่ไหวหาเลือกเอาดอกใหญ่ๆกัน พูดนะขา นี่แหละพี่น้องพี่นะ เป็นเงาเป็นก่อเป็นก่ออยู่ เออพุ่นน่ะยายสอน อืม โอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย น้องเบิ่งดอกเห็ดนี่ พุ่นน่ะพี่น้อง สะอ่อน ดู สาวกาฬสินธุ์ก็จักสิถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะมันหกเนาะ ปลาบักบลูเบอร์รี่จ้ะ พุ่นน่ะ หลายคักหลายเนี่ยโอ้ย ทั้งดอกน้อยดอกใหญ่ นี่พี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งพี่น้องฟังทางนั้นเห็ดเต็มอยู่ เดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์สิถ่ายให้เบิ่งใจเย็นๆ <laughs> ขอเก็บก่อนสะอ่อน ป้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายสอน
เบิ่งอาหารมาหายายสอน
ยายสอนเอาเสือใส่ละ
เสือห่อ
ป้า พี่พี่พี่เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อน พี่พี่น้อง หลายคักเห็ด
เดี๋ยวเอาเสือห่อ
ว่าจะไปเก็บทางโน้นพุ่นมันสิบ่ได้เก็บด้วยนี่ มื้ออื่นมาอีกดีกว่าว่ะ สาวคันฝนบ่ตกนี่เฮ็ดแม่นมัดมือแต่เฮ็ดนี่ พุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ย ถังสุดท้ายแล้วได้สิเต็มแล้วเด้ เออสิเอาถังใส่มาใส่ละบัดนี้ สาวกาฬสินธุ์ได้ห้าหกถังละ โอ้ยสะอ่อนเด้ พี่ พุ่นน่ะขาอวบๆ น้องเบิ่ง เห็ดไหม นี่ค่ะ โอ้ยเห็ดก็จะมาโพดมาโพด พุ่นน่ะ หลาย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 ป๊าดพี่น้องเอ้ย โอ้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 เขาเชมาเจ้าเบิ่งขาเห็ด <laughs> เขาบ่สะอ่อนหยังดอกเขาสะอ่อนแต่ขา ขาก็งามดอกก็งาม ป๊าดพระเจ้าเห็นบ่เพิ่น เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะขาอวบๆ โอ้ยเพิ่นน่ะเป็นเงาเป็นเงาอยู่เนาะยายสวน ป๊าดเบิ่งขาพี่น้อง สะอ่อนแห้งคักโอ้ยโอ้ยโอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ยพุ่นน่ะ โอ้ย จะสะอ่อนดิ พุ่นน่ะป๊าดเบิ่งเนี่ย เฮ็ดจังใดดี <laughs> บ่ฮู้แนวสิเอา อื้อ พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งมันขึ้น ขึ้นคักขึ้นแน่ยังวะ นี่ล่ะพี่น้อง ตรงนี้ล่ะ เงือดไหล ยายสอนจนได้ถอดเสียใส่ยางอ้อมโคกล่ะ แล้วบ่มีแนวใส่ สาวกาฬสินธุ์ก็เต็มละคือกัน บ่มีแนวใส่คือกัน ยัดเอา คุมลงเอาเสียดายมันดอกใหญ่ป๊าดเบิ่งดอกนี่ เพิ่นนะ แบตสิหมดแล้วโอ้ยจะได้ถ่ายเศร้าถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งละ แบตโทรศัพท์หมด อ่อนลงอ่อนลงละ นี่ แบตสิหมดแล้วพี่น้องค่ะ ว่างหันอันปอกโทรศัพท์เลื่อนลงมาต่ำหู มั่วเลยกล่องข่อย เพิ่นน่ะ เห็ดบักหลายหนึ่ง เห็ดยังบ่ทันได้เคิงอยู่พี่น้องเอ้ยแบตสิหมดละ เพิ่นน่ะค่ะ พี่เดี๋ยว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 พี่น้องเบิ่งซ้อนนี่ป๊าดเบิ่งซ้อนนี่เบิ่งซ้อนนี่ เบิ่งซ้อนนี่ นี่ เบิ่ง เพิ่นน่ะเห็นบ่ แบตก็สิหมดพอแบต คุก็จะหมดไม่มีคุใส่แล้ว เพิ่นน่ะพี่น้องเบิ่ง อ่ะมันเตือนสาวกาฬสินธุ์แล้วว่าแบตหมดเนาะค่ะพี่น้องจังใดก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะค่ะมื้อนี้ได้ทั้งหมด แปดถังเนาะค่ะนี่ทั้ง เห็ดเหลืองสองเห็ดเห็ดดำหกเนาะค่ะเพราะว่า หลายแห้งมื้ออื่นสิมาใหม่เนาะค่ะพี่น้องจังใดก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะค่ะขอบคุณค่ะจะผลงานมื้อนี้พี่น้อง เนี่ย จักถังนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอยู่ในถุงนั้นสิบสามถังทั้งหมดในถุงนี้สามถังจ้ะ ผลงาน วันนี้นะคะ โอเคนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า ไป